สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวง 12 ราศีประจำเดือนมีนาคม 2565 หรือว่า 2022 นั่นเองนะคะฉะนั้นก็ดูคลิปนี้อย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตานะคะ ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางพอหรือเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้มัน general reading ทำนายได้ภาพรวมทำนายได้กว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงเป็นเรื่องปกตินะคะ สิ่งเหล่านี้เราเองต้องกำหนดดวงชะตาของเราเอง ฉะนั้นเราดูเป็นคำเตือนเป็นกำลังใจมารับพลังงานด้านดีๆ พลังงานด้านบวกนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีเป็นพี่หินหินมงคลนั่นแหละ แล้วก็ Lucky Charm Stone ต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลย อาจารย์ทำคลิปเหล่านี้ตั้งแต่หลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้วนะคะ ก็ยังคงทำต่อไปไม่เปลี่ยนแปลง อาจารย์แปะ playlist เอาไว้แล้วนะคะ คือมีร่วม 300 เกือบ 400 episode แล้วนะคะ สามารถไปดูวนได้เลยเพราะว่าเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าอยากเห็นหน้าอาจารย์นะคะ เป็น Pick a Card หรือ Pick a Deck นะคะ KF is extra ก็คือกิ่งฟ้า extra extra ก็คือเพิ่มเติมเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็รวมถึงตัวอาจารย์เองเป็นสาว plus size ก็เลยตั้งใจที่จะตั้งชื่อคลิปเป็นคำว่า KF is extra อันนั้นจะเห็นหน้าอาจารย์แล้วก็ได้มาพูดคุยได้เจอกันนะคะ ก็สามารถไปดู playlist ที่อาจารย์แปะเอาไว้ จะมีร่วมประมาณ 30 หรือ 40 chapter หรือ episode นะคะ เป็น timeless เหมือนกัน ฉะนั้นดูวนได้นะคะก็ตอนนี้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายเดือนแล้วนะคะ ดูดวงโดยภาพรวม ฉะนั้นเราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2565 ค่ะ เรามาดูโดยภาพรวมกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ดูเป็นแนวทางกันนะคะ Joy ความสุขขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ แล้วก็ Childlike Expression The Star Five of Wands Nine of Swords The Hangman Ten of Swords Seven of Swords The Strength Five of Swords, The Magician, Eight of Cups, Three of Cups, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำว่า the sun อู้ the sun the star เนี่ย the sun the star ประกบกันเลย อาจารย์จะบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนะคะสำหรับชาวราศีธนูเนี่ย มันจริงๆมันจะพบเจอความสุขนะ แต่ก่อนที่จะพบเจอความสุขบางท่านอาจจะต้องเจอบททดสอบเจอบทเรียนเยอะนิดหนึ่งนะคะ มีเรื่องที่ต้องพิสูจน์ มีเรื่องที่จะต้อง พยายามมากกว่าคนอื่นเขาเท่านั้นเองนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของคำว่า เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็ได้ เป็นช่วงที่เราอาจจะกำลังแบบสับสนในตัวเองนะคะบางทีบางครั้งเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อันนี้ต้องปรับตัวเองนะคะ เพราะว่าเราเองจะทุกข์เอง ถ้าสมมติว่าเราเองเดี๋ยวอารมณ์ขึ้น เดี๋ยวอารมณ์ลง เดี๋ยวปรับเปลี่ยนไปบอกไม่ถูก หรือบางทีทะเลาะกับตัวเองนะคะ <laughs> มันจะเป็นอารมณ์นี้ ฉะนั้นก็เรามาระวังในเรื่องอารมณ์ให้มาก อันนี้คือต้องปรับนะคะ ต้องปรับนะ บอกไว้เลยนะ แต่ถ้าปรับแล้วมันจะดีขึ้น เพราะว่าช่วงนี้จริงๆอาจารย์มองว่ามันเป็นช่วงคำว่า ปรับปรุงแก้ไข เป็นช่วงของคำว่าบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านเรื่องเลวร้ายประสบการณ์ที่มันไม่ดี หรือว่าเรื่องที่มันผิดหวังเสียใจ แต่ต่อจากนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะ อาจารย์ถึงบอกว่าทุกอย่างคือบททดสอบที่จะเข้ามา พลังงานของคุณขึ้นความสุขนะคะ บางท่านอาจจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีเข้ามานะคะ บางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจองานมงคล หรือเราเองอาจจะมีงานมงคลเองก็เป็นได้นะคะ บางคนอาจจะแต่งงานมั่นหมายเป็นได้หมดเลย หรืออาจจะเจอคู่ เจอเนื้อคู่ เจอกัลยาณมิตร เจอคนดีๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีคนมาอยากจะรู้จักกับเรา หรือบางทีอาจจะแปลว่าคุณอาจจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นในสายงานที่คุณทำนะคะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นได้ว่าบางท่านอาจจะกลับ ไปทำงานในแนวงานเดิม หรือต้องเอางานแนวเดิมเนี่ยเอามาศึกษากลับมาดูอีกรอบนึงก็เป็นได้ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เห็นอย่าให้ใครเขาหลอกลวงเราได้ คิดและพิจารณาดีๆก่อน เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าบางทีอาจจะโดนแบบเหมือนคนคิดไม่ซื่อหรือว่าแทงข้างหลังอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้น อย่านำไปเครียดนะคะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็ถ้าเราระวังก็จะไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นต้องอยู่เหนือดวงอย่าไปตามดวงนะคะแต่แค่อย่างที่บอกคือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าไว้ใจคนผิดหรือเปล่า หรือว่าจะทำอะไรก็คือระวังให้มันมากๆเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกนี้จะไว้ใจได้นะคะ ก็ดูกันนานๆนิดหนึ่งนะ ถัดไปที่อาจารย์เห็นคือ พลังงานของคุณเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะมีความคิดและมันสมองที่ดีนะคะ หรือว่าคิดแก้ไขปัญหาได้หลากหลายอย่าง หลากหลายแบบมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงคุณหยิบจับอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้เนี่ยสามารถแปรสภาพเป็นเงินเป็นทองได้นะคะ หรือว่ามีโอกาสได้ดีจากการที่เราพยายามมาโดยตลอด ช่วงนี้คุณเองถ้าสมมติคุณจะทำงานกลุ่มนะคะ หรือว่าบางคนเรียนแล้วก็ต้องทำรายงานกลุ่ม หรือว่า คุณเองอาจจะต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนต้องพบปะคนเยอะนะคะให้คิดก่อนพูดคิดก่อนทำเยอะๆจะได้ไม่มีปัญหาอะไรตามมานะคะเพราะว่าบางทีบางครั้งอาจจะมีเรื่องที่แบบเราเองต้องแก้ไขเป็นแบบในหมู่มากอะค่ะมีปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในบริษัทอะไรก็ตามแต่ที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขก็ได้มันไม่ได้เกิดจากเราคนเดียวมันเหมือนมันเกิดจากแบบ องค์กรอะไรต่างๆก็ได้มีการปรับการเปลี่ยนนะคะหรือว่ามีบางอย่างที่มันกำลังที่จะจบสิ้นลงแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่มันจะเป็นอารมณ์นี้ได้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เนี่ยมันเป็นการเหมือนจบกับอะไรบางอย่าง Three of Swords ขึ้นมานะคะ King of Wands Six of Swords แต่มันจะดีขึ้นนะคะ Seven of Wands Justice แล้วก็ The World ถ้าสมมตินะในกรณีที่แบบบางคนนะอาจารย์คะหนูโดนใส่ร้ายป้ายสีโดนคนกลั่นแกล้งสกัดดาวรุ่งนู่นนี่นั่นถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด อาจารย์เชื่อว่าคนเหล่านี้ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะอย่าเอาพวกความคิดลบๆเข้ามาใส่ตัวเองแล้วก็มาทำให้เราเองเนี่ยทุกข์เองนะคะหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นก็คือคุณจะได้รับความยุติธรรมค่ะถ้าเราทำดีอาจารย์ก็ยังเชื่อว่าคุณจะได้ดีถ้าคุณขยันหมั่นเพียรมาโดยตลอดด้วยความสุจริตไม่เบียดเบียนใครไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าไม่ทุจริตอะไรก็ตามแต่อาจารย์เชื่อว่าความสำเร็จความซื่อตรงสิ่งต่างๆดีมันจะตรงเข้ามาหาตัวคุณแน่นอน อะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุให้พัดผ่านออกไปเพราะพลังงานขึ้นคำว่าจบจากสิ่งเดิมที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ดีและเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันอาจจะดีมากขึ้นกว่าเดิมพลังงานขึ้นการแบบไปก้าวหน้าการก้าวกระโดดนะคะแล้วก็รวมถึงมีความมั่นคงในสิ่งที่คุณทำมากยิ่งขึ้นคุณจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้ค่อนข้างเก่งหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือบางทีความคิดของตัวเราอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขามันทำให้แตกแยกก็เป็นได้ แต่อย่างที่บอกคือมันอาจจะแปลว่าเดี๋ยวคุณก็จะปรับเปลี่ยนได้หรือว่าคุณอาจจะหาที่ที่เหมาะสมกับคุณได้มากยิ่งขึ้นบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ไอ้ที่คุณทำงานอยู่เนี่ยมันเหมือนมันดูไม่ไปไหนเลยความคิดหลากหลายอย่างมันดูไม่ไปไหนเลย เราเองอาจจะเอาตัวเองออกไปทำงานที่อื่นที่รู้สึกว่ามันที่ที่เหมาะสมสำหรับเรามากกว่านะคะมันอาจจะเป็นอารมณ์นี้ได้ด้วยนะคะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าเดินทางไปทำงานที่อื่นเปลี่ยนย้ายสาขาโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้นะหรือที่ทำงานเป็นได้หมดเลยแต่บางท่านอาจจะอยู่ที่เดิมแต่มันอาจจะแปลว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันปรับเปลี่ยนที่คุณทำอยู่ถ้าบางท่านอาจจะทำกิจการของตัวเองอยู่เนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์แล้วคุณเองมีโอกาสกอบโกยเงินเป็นกอบเป็นกำจากสื่อออนไลน์ได้ ฉะนั้นใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ให้มากๆนะคะแล้วก็รวมถึงบางท่านทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องต่างชาติต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นการเดินทางหรือเป็นอาชีพที่ต้องพบปะผู้คนหรือว่าต้องใช้ตัวเราเองในการหาเงินนะคะบางคนอาจจะแบบเหมือนตัวเราเองเป็น character เป็นเหมือนประหนึ่งว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะหรือว่าตัวเราเองอาจจะเป็นแบบเหมือนการ present ตัวเราเองอะค่อนข้างเยอะมันอาจจะแปลว่าเราสามารถที่จะดึงดูดเงินได้จากความสามารถของตัวเรา นะคะบางท่านอาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องผดุงความยุติธรรมต่างๆอะค่ะนะคะทำงานในศาลอะไรเงี้ยเป็นได้หมดหรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องพลิกแพลงสถานการณ์ หรือเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของมีคมอย่างเช่นเป็นเชฟ
ซ่อมนู่นซ่อมนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นคนที่ต้องรับฟังผู้อื่นนะคะหรือว่าเป็นงานบริการหรืองานที่จะต้อง take care ดูแลผู้อื่นจะค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะอาชีพอื่นก็ดีนะแต่แค่ที่อาจารย์พูดจะโดดเด่นมากกว่าเดิมเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณแบบมีความโดดเด่นแบบมีคนให้ความสนใจคุณเยอะหรือบางคนอาจจะเล็งเห็นศักยภาพในการทำงานของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะมีการพัฒนาค่ะมีการก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้นนะคะไปได้ดีค่ะมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าคุณพยายามมาโดยตลอดความที่คุณพยายามเนี่ยมันจะตอบแทนคุณแต่ถ้าคุณขี้เกียจก็จะเป็นไปตามนั้นนะทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะ <laughs> นะก็อีกหนึ่งอย่างสิ่งสุดท้ายที่อาจารย์เห็นในเรื่องการทำงาน ช่วงนี้ถ้าสมมติว่าคุณทำงานกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะต้องระมัดระวังนิดนึงหรืออาจจะเป็นอายุงานน้อยกว่า หรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่รองจากเราตำแหน่งหน้าที่เขารองจากเราต้องระวังนิดนึงการมีปัญหามีปากเสียงหรือว่าไม่เข้าใจอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันมีอะไรต้องเคลียร์นะคะหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นเลยคือบางครั้งต้องฟังความคิดเห็นของกันและกันบ้างนะคะอย่าอีโก้สูงเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อย่าคิดว่าเราเก่งเราดีมากคนอื่นเขาเพราะอาจารย์เชื่อว่าทุกคนเท่าเทียมกันแต่แค่ว่าเราเองอาจจะมีความสามารถมากกว่าคนอื่นเขาจริงแต่เราก็ห้ามดูถูกคนอื่นหรือว่าบางทีบางครั้งปิดกั้นหรือว่าแสดงปฏิกิริยาออกไปไวอะค่ะคือบางคนเนี่ยพอไม่ชอบโหสีหน้านี่ออกทันทีเลยนะคะฉะนั้นพยายามเก็บสีหน้าหรือใส่หัวโขนบ้างนิดนึงในการทำงานมันจะต้องมีบ้างแหละปฏิเสธไม่ได้นะคะที่เราแบบรู้สึกไม่โอเคชักสีหน้าทันทีมันจะทำให้เกิดปัญหาได้ตามมาฉะนั้นพยายามใส่หัวโขนบ้างบางสิ่งบางอย่างก็ต้องมีสติมากๆก่อนที่จะพูดก่อนที่จะกระทำก่อนที่จะพิมพ์จะแชทจะคุยจะโพสต์เป็นได้หมดเลยนะคะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะด้วยความปรารถนาดีที่เหลือก็อยู่ที่ตัวเรากำหนดดวงค่ะนะถัดไปนะคะสำหรับในเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง การเรียนโอ้ไพ่ขึ้นเรื่องการอ่านหนังสือโดยตรงเลยบางคนอาจจะแบบว่าขมักเขม้นในการอ่านหนังสือบางท่านอาจจะกำลังตั้งใจในการอ่านหนังสือหรือว่าใช้เงินไปกับการเรียนก็ได้ในช่วงนี้นะคะอาจจะเปลืองเงินในการเรียนแต่สุดท้ายเรื่องการเรียนฉลุยมากค่ะดีมากเนี่ยไปในทิศทางที่ดีมากๆไม่มีอะไรต้องพูดมากมายถ้าขึ้นในลักษณะนี้นะการเรียนการสอบอะไรเงี้ยมันอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามีการพัฒนาหรือบางครั้งอาจจะแบบว่าสอบผ่านสอบได้ คาบเกี่ยวคาบเส้นก็ตามแต่ถือว่าผ่านโอเคหมดนะเนี่ยพลังงานขึ้นดีมากๆในเรื่องการเรียนเลิศ เลิศมากบางคนอาจจะได้กำลังใจจากคนรอบข้างเป็นได้หมดเลยเรื่องการเรียนมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จบางท่านอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะถ้าคิดจะไปทุกอย่างพร้อมก็สามารถได้นะคะถ้าวางแผนแล้วก็สามารถไปได้เลยนะ สำหรับเรื่อง การเงิน Eight of Swords ขึ้นมา Judgment The Devil อย่าให้ใครหยิบยืมตังอาจารย์เตือนแต่ต้นแล้วนะอย่าให้ใครเขาหักหลังเราเรื่องเงินได้จะสั่งของออนไลน์แล้วก็ดูดีๆนิดนึงไว้ใจได้หรือเปล่านะคะช่วงนี้หาเงินได้เก่งหาเงินได้ดีแต่หมดเงินไปกับบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นกิเลสจริงๆกิเลสสามารถเป็นเรื่องคำว่างานแต่งงานงานมงคลได้ด้วยนะบางคนอาจจะได้แต่งงานอะไรเงี้ยเป็นได้หมดบางท่านอาจจะแปลว่าหมดเงินไปกับเรื่องพวกกิเลสตัณหา ทำสวยทำหล่อเป็นได้หมดเลยเข้าคลินิกบางท่านอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องสุขภาพนะคะหรือบางท่านอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องคำว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะมาเติมกิเลสของตัวเรารู้สึกว่าโอ้มีในครอบครองแล้วฉันมีความสุขบางคนอาจจะว่าแบบแต่งบ้านแต่งรถอะไรเงี้ยเป็นได้หมดของสวยงามเป็นได้หมดนะคะแต่โดยภาพรวมการเงินของคุณน่ะมันถือว่าใช้เงินเก่งต้องบอกแบบนี้นะต้องมีสติในการใช้เงินให้มากถึงมากที่สุดนะคะไอหาเงินมันหาเงินได้แต่ใช้อะก็ใช้เก่งใช้ย่อยนะ <laughs> บางคนบอก CF ของเยอะมากๆเลยค่ะนะคะช่วงนี้อะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะหมดไปกับค่าเล่าเรียนคือถ้ามันหมดไปกับสิ่งที่เป็นประโยชน์อาจารย์มองว่ามันก็โอเค แต่ถ้าหมดไปกับสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันมีอยู่แล้วหรือไม่จำเป็นหรือว่าไม่รู้จะจ่ายไปเพื่ออะไรแต่ถ้ามันเป็นความสุขของคุณก็โอเคนะแต่ก็อย่าลืมนะความสุขมันสามารถหมดได้ถ้าเราเงินหมดนะคะ <laughs> ฉะนั้นคิดดีๆ <laughs> นะคิดดีๆนะแต่เป็นว่าโดยภาพรวมอ่ะคุณก็มีเงินอยู่เรื่อยๆแหละมันมาจากความสามารถของคุณเงินอ่ะ เข้ามาเรื่อยๆบางท่านอาจจะมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะหรือพวกคำว่ามีคนมอบมาให้อ่ะเหมือนมรดกตกทอดหรือมันเป็นของของเราที่เราควรที่จะได้ก็เป็นได้นะคะอ่ะก็ขอให้คุณโชคดีเรามาดูนะคะสำหรับคนโสดความรักแล้วนะคะคนโสดเป็นยังไงบ้างมีโอกาสเจอ เขาเรียกว่ามีโอกาสเจอสูงนะคะใครสักคนหนึ่งที่ถูกตาต้องใจแต่อาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนตรงๆคนคนนี้นะคะหรือเป็นคนที่ เหมือนกับว่าอยู่แดนไกลก็ได้เป็นชาวต่างชาติได้หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่กันคนละจังหวัดกัน คุณอาจจะมาทำงานแล้วมาเจอกันเหมือนเดินทางไกลอยู่กันคนละทิศคนละทางแล้วมาเจอกันอยู่ดีมาเจอกัน นะคะพลังงานมันขึ้นคำว่าอาจจะเป็นรักต่างวัยได้หรือคนคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงที่เก่งหรืออาจจะเป็นผู้ชายที่ทำงานเก่งก็ได้เป็นได้หมดเป็นคนที่มีความสามารถค่ะบุคคลคนนี้นะคะที่จะเข้ามา แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ด้วยกันนะคะเอาจริงๆนะคนคนนี้ที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าถูกตาต้องใจอาจจะเป็นคนที่ศีลเสมอกันก็เป็นได้แต่ต้องบอกแบบนี้นะว่าเราเองต้องมีสังคมนิดนึงนะคะแล้วก็ไม่ปิดกั้นตัวเองแต่ถ้าเราปิดกั้นก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเปิดนะคะคือสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวเราถ้าเราเลือกชีวิตแบบในทางที่แบบมีแต่เรื่องความรักแล้วเจอคนไม่ดีมันก็ไม่ดีเนาะบางท่านอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครเพราะว่าตอนนี้อยากจะไปลุยเรื่องอื่นก่อนก็ไม่เสียหายอะไรแต่ถ้าบางท่านอาจจะแบบพร้อมและอยากมีใครสักคนหนึ่งก็เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมบ้างมีโอกาสเจอสูงมากๆมีโอกาสมากๆด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีใครสักคนยื่นโอกาสในเรื่องความรักหรืออยากมอบความรักให้กับเรา หรือมีพ่อสื่อแม่ชักหรือเปล่าเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะเดินทางเราเจอประมาณนี้นะคะ เรามาดูต่อสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือเป็นยังไงหรือไม่ชัดเจน พลังงานยังขึ้นคำว่าต้องศึกษาดูใจกันต่อไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะแต่ถ้าบางท่านเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุยกันมานานแล้วมีโอกาสที่จะมีแบบมีตัวเชื่อมทำให้คุณทั้งสองคนได้คบกันก็ได้นะแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งจะบอกว่าบุคคลอื่นที่เข้ามาแทรกแซงในเรื่องความรักก็เป็นได้นะเป็นได้ทั้งสองทั้งแง่ดีและแง่ที่มันอาจจะไม่โอเคก็ได้นะคะคือมันพลังงานขึ้น3คนมันอาจจะแปลว่ามีคำว่ารักเผื่อเลือกอยู่หรือเปล่าเราเองอาจจะเลือกอยู่หรือเปล่าเขาเองอาจจะเลือกอยู่หรือเปล่าอาจจะมี choice ต่างๆอยู่หรือเปล่าซึ่งถ้าโสดกับโสดก็ไม่ผิดนะคะมีสิทธิ์เลือกทุกคน แต่อย่างที่บอกคือ1ต้องเรามาระวังคนที่เข้ามาเขามีเจ้าของหรือเปล่าดูดีๆดูนานๆถ้ามีเจ้าของถอยออกทันทีไม่ควรที่จะไปแทรกแซงความรักของคนอื่นไม่ควรผิดศีลธรรมข้อ3เท่านั้นนะคะที่อาจารย์จะต้องเตือนไว้ก่อนนะแต่อีกมุมนึงอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าความรักของคุณเนี่ยมันต้องรอการใช้เวลา เพราะว่าพลังงานยังขึ้นคำว่ามันยังเหมือนเป็นการเหมือนดีลกันอยู่ <laughs> กำลังดูอยู่เอ๊ะยังไงกันดีนะจะเป็นยังไงกันต่ออะไรเงี้ยคือยังไม่ชัดเจนมันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่อะพูดตรงๆแต่อย่างที่บอกคือถ้าเขาคนนั้นที่มันไม่ใช่มันจะทำให้เราเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้แต่ถ้ามันใช่อะมันมีโอกาสที่จะไปต่อเอาจริงๆมันก็มีโอกาสได้ไปต่อแต่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า ยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจดีกว่าต้องบอกแบบนี้นะคะแต่อาจจะค่อยๆมั่นใจทีละนิดมันก็เลยเป็นคำว่าต้องศึกษากันอีกหน่อยอย่ารีบร้อนช้าหน่อยแต่มีโอกาสชัวร์นะคะประมาณนี้ แต่ยังมีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามานะถ้าคนที่คุณคุยอยู่รู้สึกว่ามันไม่ใช่มันจะมีมาเรื่อยๆอยู่นะคะไม่ต้องห่วงนะคะหัวกระไดไม่แห้งนะคะถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองแล้วก็มีสังคมบ้างมันจะต้องมีสำหรับคนที่มีแฟนหรือว่าคนที่มีคู่นั่นแหละหรือว่าแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้สำหรับคนที่มีแฟนนะคะค่อนข้างดีมากๆมีโอกาสแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสที่จะเจอข่าวดีในเรื่องความรักหรือว่ารักกันมากขึ้นความรักของคุณค่อนข้างสดใสมากขึ้นกว่าเดิม บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่แบบคุณก็รักกันอยู่กับแฟนเนี่ยแหละแต่ต้องระวังนิดนึงว่าอาจจะมีคนเก่าคนเดิมๆพยายามกลับมาคุยกับเราอยู่หรือเปล่านะคะแต่ก็อย่างที่บอกคือมันอยู่ที่คุณสองคนแหละถ้าคุณจับมือกันแน่นพอใครจะมาแทรกแซงมันก็เข้ามาไม่ได้หรอกค่ะมันจะไม่มีรูโหว่ที่จะเข้ามาได้แต่ถ้าคุณปล่อยให้มันมีรูโหว่มันก็เข้ามาได้เท่านั้นเองต้องระวังตรงจุดนี้นะคะฉะนั้นอย่าผิดศีลธรรมข้อ3นะ บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าอยู่ไกลกันก็มีโอกาสเดินทางมาหากันหรือว่าช่วงนี้โทรหากันบ่อย บางท่านอาจจะแปลว่าทำงานหนักกันนิดนึงพยายามโทรให้กำลังใจซึ่งกันและกันนิดนึงแล้วก็พยายามเข้าใจกันนะว่าบางทีอาจจะไม่มีเวลาให้กันสำหรับบางคู่นะคะแต่สุดท้ายถ้าสมมติมีเวลาให้กันเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณทั้งสองคนจะเป็นคู่ที่น่าอิจฉาแล้วก็ดูสวีทหวานแหววน่ารักมากอีกคู่หนึ่งแต่โดยภาพรวมนะบางท่านอาจจะแปลว่าวุ่นวายนะคะกับการแต่งงานกับหาฤกษ์อะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะบางท่านอาจจะแบบมีข่าวดีเป็นบางคู่นะคะที่มีโอกาสมีข่าวดีสูงมากๆเพราะว่าพลังงานเหมือนเปิดแล้วว่าคุณทั้งสองคนรักกันได้ดีรักกันดีมากๆน่าอิจฉามากๆอีกหนึ่งคู่นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างค่อนข้างไปได้ดีค่ะบางท่านอาจจะวุ่นวายกับบุตรกับลูกบางท่านอาจจะคิดมีบุตรมีลูกก็มีได้นะคะหรือว่าความรักของคุณค่อนข้างดีอยู่แล้วเนี่ยเป็นความรักที่เป็นเรียกว่าคู่แท้คู่บุญคู่บารมีเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเป็นรักที่ ใดๆคนก็อยากที่จะขวนขวายหาความรักแบบคู่คุณก็เป็นได้นะคะเอาเป็นว่าดีสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพ ต้องระวังนะคะในเรื่องคำว่า เนี่ยอุบัติเหตุต้องระวังนิดหนึ่งอุบัติเหตุนะคะคือมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆบางคนอาจจะแบบอู้สะดุดหกล้มอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ถ้าบางคนอุบัติเหตุใหญ่คืออันนี้คือเตือนไว้เฉยๆไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้นนะคะอย่าเอาไปแบบอู้ตาย freak out คือกลัวมากๆไม่ใช่นะคะการดูดวงตรงนี้มันทำนายโดยภาพรวมคือกว้าง มันไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวแล้วก็อีกอย่างอันนี้มันเป็นพลังงานที่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นถ้าสมมติเราไม่ระวังตัวเอง ฉะนั้นดูดวงเป็นแนวทางไม่ใช่ดูดวงแล้วเอาไปเครียดเราเองต้องอยู่เหนือดวงดูเป็นเพื่อความแบบเขาเรียกระมัดระวังเพราะอาจารย์จะลงก่อนที่จะเป็นเดือนถัดไปอยู่แล้วฉะนั้น1ไปแก้เคล็ดตามที่อาจารย์บอกคือบริจาคเลือดถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องการ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือทำบุญผ้าห่อศพหรือโลงศพต่างๆที่เป็นศพไร้ญาติหรือว่าเนี่ยให้กับผ้าห่อศพให้กับศพไร้ญาติจะยิ่งดีอาจารย์จะมีทำบุญที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะแล้วก็ที่แบบหัวลำโพงวัดหัวลำโพงมีหลากหลายที่นะคะลองหาดูเอาเองนะคะเพราะแต่ละคนมีที่ไม่เหมือนกันเนาะในการทำไปทำเถอะแล้วก็ ช่วงนี้เราบอกบางท่านอาจจะแปลว่าระวังนิดนึงว่าบางคนเหมือนแบบอาจจะแบบว่าเจ็บไข้ได้ปวดไข้หวัดลงคอไข้หวัดคัดจมูกอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าบางทีพักผ่อนไม่เพียงพอนอนหลับไม่เพียงพอบางทีอารมณ์หงุดหงิดความเครียดปวดหัวมันตามเข้ามาหาคุณได้ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคแล้วก็ ในเรื่องการทำบุญอาจารย์ก็บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุมมีมุม dark มีมุมสว่างมีมุมสว่างก็คือจะเป็นพ่อแม่ที่ดีพ่อแม่ที่ช่วยเหลือเราหรืออาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ยังได้เลยนะคะ กตัญญูให้มากที่สุดทำบุญกับพระในบ้านก่อนนะคะก่อนที่จะทำบุญนอกบ้าน แล้วก็ อาจารย์บอกเสมอว่าคนที่มีความกตัญญูเท่ากับคนที่มีความเจริญมากขึ้นในทุกๆวันแน่นอน เราให้เขาไป10เท่าเราได้กลับมา50เท่า100เท่าเลยนะหรือพันเท่าทวีคูณเลยนะ อาจารย์เลยบอกว่าอาจารย์เชื่อในตรงจุดนี้มากว่าอย่างตัวอาจารย์อาจารย์แบบ พิสูจน์มาแล้วอะอาจารย์แบบเขาเรียกว่าทดแทนบุญคุณให้กับพ่อแม่ด้วยจิตบริสุทธิ์อะอาจารย์ยิ่งได้กลับมาเยอะมากกว่าที่อาจารย์คิดแล้วก็คาดเดาได้คือมันเกินจินตนาการจริงๆนะคะเจริญขึ้นจริงมันเป็นเรื่องจริงนะคะ ถัดไปในมุม dark นะคะที่อาจารย์หมายถึงคือเราเห็นตามข่าวอะค่ะตามที่เราเห็นพ่อแม่ที่น่ากลัวอาจารย์แค่จะบอกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง sensitive อาจารย์เข้าใจแต่อาจารย์แค่จะบอกเฉยว่า จะบอกว่าให้กตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของตนแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ นะคะสิ่งเหล่านี้ก็อยู่ที่เรากำหนดแล้วกันนะคะ ถัดไปทำบุญนอกบ้านอาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าให้ทำบุญอะไรเพื่อแก้เคล็ดใช่ไหมคะอันนั้นถ้าฟังไม่ทันย้อนกรอกลับไปฟังใน YouTube ได้อีกรอบหนึ่งนะคะว่าต้องทำบุญกับอะไรบ้างนะคะอันนี้ทำเสริมเข้าไปอีกนะคะเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิค่ะสัดส่วนมากการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างแล้วนะคะเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้นั่งสมาธิบ้างจะยิ่งดี นะคะ แล้วก็เป็นสะพานบุญแล้วก็เหมือนกับว่าพูดแต่สิ่งที่ดีนะคะมันก็คือบุญกุศลด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ทำบุญนะคะโดยการเกี่ยวกับเรื่องพวก เหมือนการแชร์สิ่งดีๆ บทความดีๆ การสอนผู้อื่น บางคนเนี่ยสอนลง YouTube เนี่ยได้บุญก็เยอะแยะมากมายทำให้คนมีอาชีพมีเยอะแยะมากมาย คนทำบุญทางอ้อมมีเยอะแยะมากมาย โดยที่แบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่เป็นการทำบุญด้วยเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งอาจารย์เชื่อว่าอาจารย์ทำคลิปแบบนี้นะคะ คือการให้กำลังใจคนก็เป็นอีกบุญกุศลหนึ่ง คืออาจารย์เลยบอกว่าถ้าสมมติบางคนนะมีเพื่อนแล้วเพื่อนรู้สึกทุกข์ใจเราฟังเพื่อนเราให้คำปรึกษาเพื่อนดึงสติเพื่อนกลับคืนมานั่นคือบุญกุศลเช่นเดียวกันเพราะพลังงานของคุณนะมันเกี่ยวกับเรื่องวาทศิลป์วาจาคุณพูดยังไงเป็นอย่างนั้นคุณพูดไม่ดีเข้าตัวถ้าคุณพูดดีนะโหบุญกุศลนั่นแหละคือบุญที่คุณควรที่จะทำ หรือไม่งั้นก็คือการสวดมนต์นั่นเองนะคะ การเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้ด้วยคืออาจารย์แปะไว้ด้านล่างหมดแล้วนะคะหรือว่าการนั่งสมาธิดีมากๆสำหรับตัวคุณ สำหรับบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะก็สามารถหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิก็ได้นะคะบางคนอยู่กับธรรมชาติบางคนวาดรูปวาดเขียนบางคนฟังเพลงปรับสมาธิ บางท่านอาจจะเป็นการที่ เราอยู่กับธรรมชาติปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรเงี้ย <laughs> หาเวของตัวเองบางคนออกกำลังกายบางคนเล่นโยคะก็มีความสุขบางคนก็แบบมันทำให้เกิดสมาธิก็มีเยอะฉะนั้นหาเวของตัวเองที่ทำให้เกิดสมาธินะคะแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองแบบฝืนใจที่จะทำอะค่ะ ถ้าเรามีสมาธิสติมันก็จะมาพอสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆมันเข้ามาหาตัวเราเองเยอะมากๆนะคะบอกไว้เลยนะอาจารย์ก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้เพราะว่าพลังงานของคุณขึ้นเป็นทิศทางที่ดีมีแค่บางสิ่งบางอย่างที่อาจารย์แค่ต้องเตือนคุณเท่านั้นเองฉะนั้นเอาไปปรับ adapt กันเอาเองนะขอให้คุณและครอบครัวของคุณนะคะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะทั้งกายและใจอาจารย์ขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage นะคะ TikTok ได้ IG ได้มี2 IG วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ